โอ้ พี่น้อง เต็มกระโตกจุนพูนเลย ของโปรดของคู่แฝดพี่น้องจ้า
เออ
กินกินกินลงมือ
สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องจ้า
1 2 3 4 5 กิน
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง เมนูอาหารเที่ยง
หิวข้าวได้นะ
ตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งก็มีแต่บักหุ่งกะลีนี่
หวานบ่มีแนวกินแล้วบ่ได้ไปหาหยังเนาะ
บ่มีแนวกลับพี่น้อง มีแต่ หมากกระถินเลยรอบกระโตก
ม่วนน้อยม่วนน้อยนะ
ถึงแล้ว
ของโปรดของคู่แฝดพี่น้อง จมอยากตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานไปตึกแฮก็เอากระปูมาพร้อม ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่อีปูนา
ยาดีก็เพาะ ดีนะกินโลด
เป็นไงพอใส่แซ่บอยู่ โอ้
มันจะแซ่บ โอ
แต่แซ่บอ้ย่างเดียว
ย แซ่บอย่างเดียว
บ่เคยว่าบ่แซ่บเชิญชิมาพอใส่กินนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าว
มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศครึมๆพี่น้องลมๆ
โอ้เลี้ยงงัวหรือม่วนก็ได้
มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด
บ่เผ็ดปานใดบ่ฮั่น ถ้าบ่เผ็ดก็ พริกให้ผม
โอ้คันสิว่ามาใช้ว่าซ้ำยังบ่เผ็ดงืดตายคือสิกินกระดอแท้
ตกมาเขา เขาก็จะโก้อะ
กินตอนเที่ยงพี่น้อง
เอา
แต่อันนี้บ่แป๊บบ่ค่อยกินนำดอกกินบ่ได้
หมดแดง
กินเท่าใดกระเพาะขึ้นเท่านั้นแล้วก็
ห่วย เจ็บหัว
บ่ค่อยกิน จักไปหมุนออกมาแต่ไส
เธอไปม่วนในหันนี่
ยั่วยั่วอยู่
ม่วนกระต้าไม่ใช่ล่ะกระปูนะฮะ คือบ่เห็นกระปู
ตำแล้วว่าเท้าหากระปูบาดเขาบอกแต่กระปูนะมาตำ
กระปุกหูไม่อยู่บ้าง
แล้วไปตึกแหเมื่อวานนี่ก็มีอยู่พี่น้องได้อยู่
น้องก็กินก็
ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิเบิดอยู่บ่ มักหุ่งเอามาหมากบักใหญ่หนึ่ง มักหุ่งก็เป็นหลายแล้วพี่น้อง ตะกี้หามักหุ่งสิตำก็บ่มี
หาแหลงอึดมาหุ่ง
ตอนนี้หลายแล้ว
ต้นเดียวของซิมอนมันกินบ่เบิดนะ
ของยายรุ่นน่ะนะ โอ้ยโคตรใหญ่เลย
ของเฮากำลังง่าย ไม่แห้งห้างเขาบ่เป็นง่วนน้ำเลยเนาะจริงๆ
ของยายรุ่นน่ะที่กันนะ ต้นมันงามแล้วมันหมากใหญ่พี่น้อง มะละกอ อันนี้เอามาแต่อัน สวนของคู่แฝด ยังหลายอยู่บ่เฮ้ยยังได้ตำอีกจักเทื่อ
หลายเทื่อ
<laughs>
พอไปหาเทื่อหมด
ฮอดเกี่ยวเข่าอยู่บ่ฮอดอยู่ดอกเนาะ
นี่มันเป็นซ้อนๆอยู่
มันเกิดตลอดพี่น้อง
เจ้าเขาจะมากินของป่ากำลังก่อน
ถึงของมังกร
มะนาวกับ ว่างกำลัง
ของในสวนน่ะมีทั้งหมากยาวมีทั้งหมากหุ่งพี่น้อง
นาวกำลังใหญ่ ช่วงนี้หมนาวเบิดสุ
ป้า
กำลังเป็นไม้
ดพรใส เจ้าคือยุบโพดแทนนั่นนะ
เอาพักห่อยนี่
<laughs>
มันยุบแบบบ่ห่อ
ยอมจะแล้ว
ยุบอ่างมือก่อน
เอาบ่เฮ้ยบ่วง
น้ำลายแตกน้ำพี่น้องเลย
มาเบิ่งเด้อ
นะก็มาพวก
ยุบอ่างมือก่อน
เออปลามือกินน้ำมา
เขามักพี่น้องแบบ
กินปันตอนเช้า
เป็นพวกเป็นส้มตำพวกแบบนี้นะเขามักกิน
บ่มีไปเที่ยวเอ้ยบ่มีกินน้ำแน่
หัวหน้าก็บ่อยู่ไปเที่ยวแล้ว มันไปเที่ยวไปเวียก
ไปสุรินทร์
ไปแล้ว
ข้ามไป
แม่ต้องเพื่อนกับข้าวเปลือกเจ้าขาว
ไปฝั่งไทยพี่น้อง
เบิ่งคลิปคืนเพิ่นกำลังเดินทางไปสุรินทร์
เอา รถ
เด็กๆก็เลยอยู่นี่มันมื้อนี้ พากันตำบักหุ่งซุ่มพี่น้อง
สาวเอื้อยบ่ ทางนั้นจ้
สุเพิ่นจมอยากตั้งแต่เมื่อวานมื้อก่อนพุ่นพี่น้อง
างเขาเลี้ยงแบะ เลี้ยงแบะเลี้ยงไก่พ่อทั้งนั้นค่ะ
อ๊าดบ่ทันใจเอาบ่วงมาสดบาดนี้
เลี้ยงแบบคือสิบ่ตายบ่ทับเสือมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
รถ
นี่แหละพี่น้อง
ห่วง
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆบ้านเฮา
แค่ปลาแห้งนะมาพูด
แนวใดก็ได้
ยกกันนะ
มะฮุ่งก็ยามอยากพู้นแหละโดนๆกินเทื่อหนึ่ง
มักสมมาพูดจะเอื้อบังนาว
กินคุมื้อหลายก็บ่ได้ เป็นประเภทพวกแกงหน่อไม้จั่งซี้ก็โดนๆจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง พวกส้มตำ ทางสร้างทางผู้ก็พากันจ่มอยากกันตำบักหุ่งบ่มีผู้ตำให้กิน
แม่ลงมือไปเลี้ยงงัวผุนแล้วผม
บ่มีผู้อยู่ แม่น้องเมยก็ขึ้นเลี้ยงงัวอยู่เทิงพู้น
โอ้ยไปตาม จำบ่
ยายรุ่นเลาก็ไปเวียกเลา
จำบ่หาชาวบ้านนะ
ยายรุ่นก็ไปอันรับผู้แทน ห้อยดอกไม้เมื่อคืนพี่น้องห้อยพวงมาลัย ไปแล้ว พู้นแหละมามื้อแลง
ทางเมืองเพนลงมาดิแล้วก็ต้องได้เขา
ก็เลยพวกช่างบ่มีผู้เฮ็ดกินให้กิน เหลือแต่สวรรค์บ่จักสิเฮ็ด สวรรค์อยู่ในหั้น
ก็ว่าแม่ลงมือจะลงมากแล้วก็
เทื่อก็แม่น้องเมยลงมา
ปลูกงัวปลูกหยังแล้ว
พากันจ่มอยากกินตำบักหุ่งว่าซั่น
แล้วมันตำให้กินก็ได้
ชาวบ้านก็ตามแซ่บ
เดี๋ยวมันหุ้งไม่ต้น
โอ้ <laughs> แน่มามึงดูค่ะสดกับไปเลยแน่มาพี่เด้อ
เนี่ยไปบังกล้องเลย
ทำมาประบาทนี่นะ
โอ้ย
ม่วนเขาคักก่อน
พี่น้องน่าจะกินได้อันนั้นนะ
ของโปรดเหรอ
เผ็ดกับเผ็ด
อย่าลืมใส่เขา
แซ่บกับแซ่บ
พูน
ใส่เขา
หากใครแต่ว่ากินแล้วเขากินกับข้าวพี่น้องเขาบ่แพ้กระเพาะปานใด แต่เขากินมาม่าเขาก็ยังใส่เผ็ดๆแล้วก็กิน
เขี่ยลงใส่น้ำนี่ลูก
ใส่กับข้าว แล้วไปดอกแต่ละคาบพี่น้อง
กินแล้วไป
แล้วยักโตไปใส่เบ็ดกบ
ลบที่โต
กบสี่ตัว บ่คือเปิดกับข่อยนะ
ที่โตก็กันใหญ่ให้ที่คนของคน
สี่โตก็บ่พอป่นว่าซั่น
จมละ
มันก็เป็นบางทุ่งกับบางทุ่งก็ใหญ่อยู่ทุ่งก็บ่ทันใหญ่
พูดไปหน้าใส่ฟองมันเป็นไง
ให้มันแดดซะก่อนเห็นว่ากับพ้นคงก็ตกมาหม้องใดนี่ใส่มันก็บ่อยากกินนะ คนเขาก็หยุดใส่หลายอยู่ เริ่มร้อนแล้วเขาเจ้าก็ลงมือใส่อีก
แซ่บทุกซื้อประแดบข้าวแดง
แต่ตัวเลยใคร
แต่อาทิตย์ก่อน เมื่อวานบ่ได้
ขายแดง
ตำมะฮุ่งพี่น้อง
หยัง
ผลกับประแดกให้
ตำมะละกอ
ประแดกให้แน่
พ่อบ่าวแป๊บเป็นคนตำ
แต่ละเย็นเค็มแดกให้
นี่แต่ที่หมูแล้วก็ปลาทู
เมื่อตลาดกันบ่ค่อยมีหยังดอก หลักๆก็เป็นพวกเนื้อหมูแหละ
เห็นแต่หน่อไม้นะหน่อไม้ลายต้ม เขาบอกเลย
มันต้องมีจีหนังเนาะที่เราก็ใส่นำ
ตลาดน้อยบ่มา บ่มีหนัง
ตลาดก็บ่มา ปาดสิเบิด ตำน้อยเพิ่นบ่จัก
โอ้จอดกันเบิด
บักละ
มะฮุ่งหมากหนึ่งพอดีเบิดหมากบ่
จนสวดโป๊ะนะ
มะฮุ่งหมากหนึ่งน่ะเบิดหมากพี่น้อง
กับแม่มันเสาะเบิด
แนมไปบัดนี้สิเบิดแล้ว โพด ว่าเก่งพี่น้อง
คือแต่ว่าทุกคนจะไปเขาโรงเรียนจะดอกเสาร์
กินไวขนาด
การต่ำบ่ถึงปากทุเธอกับกินเพราะบ่นั่นได้บ่ได้เบิดได้งอแงงอแงเขาแล้ว
มื้อได้เข้าโรงเรียน วันจันทร์ เดือนเบิดเดือนนี้แล้วเนาะเดือนออกมานี่แม่นแล้ว เขาเจ้าก็เปิด มื้อนี้ก็28แล้วพี่น้องพอดีตกพู้นแหละวันจันทร์วันอังคาร เด็กๆเริ่มเปิดโรงเรียนแล้ว ซื้อมาละเครื่องเข้าโรงเรียน
เรียบร้อย
ซื้อไว้เรียบร้อย คือว่าได้ยินว่าอยากออกว่าสิออก
แล้วตาหน้าวันเพ็ญก็หลาย
ได้ยินว่าสิออกบ่ได้ออกซ้ำ
โอ้ยหนาตาจะ
<laughs>
นี่นะ
เรียนไปซะก่อนให้เห็นว่าก็ได้ ใหญ่มาสิอายผู้สาวเด้อไปเล่นนำผู้สาว อ่านหนังสือก็บ่เป็น
หน่อยจักหน่อยก็จะไปกรุงเทพหมดแล้ว
แน่นอนก็จบ ม.2 ม.3แล้ว
ผู้สาวแชตมาผัดอ่านให้เราแหน่เขาแชตมาอิหยัง <laughs> บ่ไหวเด้เนาะโอ้
กินทั้งกับข้าวเด้อจกเอาข้าวนั่น
โอ้ยเบิดแล้วพี่น้อง
ห้อนท้อง
โพดโพว่าเก่ง
คิดหลายอันนี้
เขากินเก่งกินไวพี่น้อง แล้วก็กิน หลายๆพร้อมอีก
กินละเอียด
แม่นเขากินแบบบ่เหลือเลยแหละ
ของโปรดคือแบบ ตำบักหุ่ง
โดนๆกินเทื่อนึงก็แนวนี้แหละ แต่ว่าเขาเจ้า
อันใหม่เพิ่นก็บ่มักปานใดเด้
มักอยู่แล้ว แกงหน่อไม้ก็บ่ค่อยอยากนำเขาดอก
ก็ตำหุ่งนะเติมมา
พวกส้มตำนี่มักขนาด
เป็นงานก็ยังบักหุ่งเป็นหลักเนาะ
แม่นประพวกเพจงานดอกงาน แจกงานศพงานอันนี้
แม่เมื่อก่อนเราทำให้
หลักๆก็คือส้มตำนั่นแหละพี่น้อง
นะ
เขาเจ้ามักกิน
หาย
นี่คน
เมื่อวานเรากินฮะ
เนี่ยกินเหล้าให้ห้วย
หัวจะจัก
เราก็เอามาแต่เมื่อแจก
กินนี่ก็แล้วเที่ยงไปแล้วคาบหนึ่ง
กินโลด
เหลืออีกคาบแลง
กินยังไป
มื้อแลคาบแลงยังบ่ฮู้ ป่นและปลาดุกกันไปตึกวัน
เหลือ
เสร็จละ
ปลา
อ๋อ
บ่มีนึกนะ
ของเฮายังอยู่ได้ตัวหนึง
ป่นกินพี่น้องไปใส่เบ็ดกบก็บ่ได้ เดี๋ยวพังเบิ่งเทื่อสิพาไปใส่มื้อแลง กันได้ขี้กระเดือน
ไปใช่อยู่แล้วแรง
สิไปใส่ทางใดอีก
ก็เป็นน้าเขาเนี่ย
ไปกับพ่อบ่ พ่อสิพาไป พอดีแล้วเขาสิไปยามนำสิมื้อแลง ให้พ่อจะพาไปใส่แล้วเขาสิไปยามนำ เสร็จพี่น้อง
ไม่ได้กินน้ำแซ่บ
ไปเอาไหม
เกลี้ยง
เอาขวด
ไม่ได้กินเหล้า
บนน้ำใบอึดไงลูกมากินตัวนี้นะ
เจ้า บ่ดมเบิ่งเนาะจับไปหา
เหลือแต่ตอน
เหลือแต่ตอนแปลกพี่น้องเอ้ย
เออทิม
เสร็จ โอ้ตำบักหุ่ง สวดจานก็สิแซ่บแฮง เรียบร้อยพี่น้อง
เพชร
นั่นแหละพี่น้องจ้ามาเฮานี้ก็สิได้ขอลาขอบใจเบิดสู่ทุกคน ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ลาแล้วพี่น้องสบายดีแล้วไปแล้วคาบเที่ยงพี่น้องยังคาบแลงบัดนี้
ไปหาหยังเนาะ
เดี๋ยวสิไปหาหยังมากินต่อ